วัด
สวัสดี
ครับ
วัน
นี้
พวก
เรา
เราถ่าย
ราย
การ
พึ่ง
เสร็จ
นะ
ครับ
ตอน
นี้
เป็น
เว
ลา
หก
นา
ลิ
กาตื่นตื่นตื่น
ครับ ตื่น
มา
ดู
เข้าเรียนเฮ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อัพภูมิพักนะครับผมก็วันนี้นะเพิ่งถ่ายรายการเสร็จนะครับผมนี่ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นพอดี
นะ แต่ต้น ครับผม หกโมงแล้วครับ
อ่าใช่ตอนแรก
ซึ่งตอนแรกเรามีเวลาวันเดียวเราว่าจะไป one day trip กัน
ใช่ใช่แต่ว่าเมื่อกี้ลองคุยกันดูแล้วแบบว่าเออไปนอนแม่งเลยแล้วกัน <laughs> จะได้แบบชิวๆนี่ก็ตื่นมาชิวๆอยู่ตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับผม
เรา
จะ
ไป
เอาพอแล้ว
<laughs>
ยังไงอย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
แจ้งเตือนด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะครับ
ครับผม ไปกันเลยครับผม
เอาละนะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไปพักผ่อนกันพรุ่งนี้เราว่างมะรืนเนี่ยยิ่งใหญ่เพราะเป็นวันอะไรครับ
เพราะว่าเป็นวันรอบ press ของ My Stand In ตัวนายตัว่แทน
อาเป็น World World Premiere
World Premiere World Premiere
World Premiere ของ My Stand In ตัวนายตัวแทนนะครับผมก็เลยกะว่ามีหนึ่งวันพักก็เดี๋ยวแวะพักผ่อนก่อนซึ่งตอนนี้นะครับเราออกจากที่ถ่ายทำนะครับผมเมื่อกี้รายการนะครับผมก็น่าจะใช้เวลาร่วมสองชั่วโมงอืมเจ็ดเลยเหรอ
เจ็ดชั่วโมง ใช่ประมาณเจ็ดชั่วโมง
ทำไมถึงเจ็ดไหนคุณช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม
เพราะว่าเราจะไปแวะพักนะครับ
ที่ทำไมมันตามหน้าผมอย่างเดียวเลยวะโอเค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 
เราจะ เราจะพักกันตลอดทางนะครับ เพราะว่าชื่อรายการว่าอัพภูมิพัก
อ่า
ใช่ ตอนแรกอะเราว่าเราจะเดินกันสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร เพื่อชมบรรยากาศท้องถนนยามเย็นแต่ว่า
นี่พระอาทิตย์ตกพอดีเลย
ใช่
นี่ไม่ต้องจับหน้าจับพระอาทิตย์ได้ไหมเออเดี๋ยวค่อยไปอินเสิร์ต
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็จะขึ้นรถมาแล้วก็จะแวะไหว้พระทุกวัดที่เราผ่านพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะแวะร้านอาหารที่รู้สึกว่าเป็นที่โด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงในโซเชียลหรือที่เป็นกระแสนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ข้าวร้าน unseen เนี่ยที่เราไม่เคยเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป
อันนี้คือยังไม่ออกจากกรุงเทพ
ยังไม่ออกเราจะแวะระหว่างทางบอกว่าเจ็ดชั่วโมงไงในเวลาเจ็ดชั่วโมงเนี่ยคือแค่เดินทางไปถึงนะครับส่วนเราจะทำกิจกรรมอีกวันหนึ่งจนถึงรอบอ่า
อ่ะยังไม่ออกยังไม่ออก
World Premiere ของเรา
เลย
เลย
แต่ถ้าไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยที่ผมพูดมาเราใช้เวลาแค่
หนึ่งชั่วโมงกว่าเท่านั้น
<laughs>
ในการเดินทางไปถึงถูกไหม
ประมาณประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนาะที่เราจะไปก็คือ
ใช่ พัทยานั่นเอง
วู้กะว่ามันมีวันเดียวเนาะก็พักผ่อนชิวๆก็ไปใกล้ๆไม่ต้องไปไกลมาก
แต่จะชิลหรือเปล่าเราเราไม่รู้
เราไม่รู้ เราไม่รู้
ต้องติดตามชมคลิปนี้ให้จบเลยครับ
อ่ะถูกต้องครับผมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไง
ไปติดตามชมครับ
Walking Street นะครับผมเพราะว่า
ครับผม
เรามาถึงก็คือดึกมากแล้วตอนนี้ก็แบบ
ใช่
สามสี่ ทุ่มแล้วนะครับก็เลยกะว่าไม่รู้ว่าจะไปไหนก็เลยเดี๋ยวมาเดินเล่นดูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็คงเข้าที่พักละเพราะว่าตอนนี้ให้ฝั่งพี่นุชไปเข้าที่พักอยู่ครับนี่ครับ Walking Street นะครับ อาจจะเดินเล่นหาซื้อของกินนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเข้าที่พักกันนี่ขนาดนี่ขนาดวันพุธนะเนี่ยคนเยอะมากเลยอะ
เรา เออคนเยอะมาก
เอาผมพูดจริงๆนะผมไม่เคยมา Walking Street เลยมาพัทยากี่ครั้งกี่ครั้งไม่เคยเดินเข้ามา Walking Street เลยสักครั้งเดียวนี่คือครั้งแรก
ภูมิน่าจะเคยมาแต่ว่ามาได้แป๊บเดียวเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยชินกับคนเยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรให้ซื้อกลับไปกินได้บ้าง
ได้
นะครับ เคยเล่นปะสาวน้อยลงน้ำ
ไม่เคย
พี่เคยเล่นตอนโรงเรียนจัดงานโรงเรียน
เอาเหรอ
แล้วเพื่อนพี่ไปเป็นคนนั่งพี่ก็เลยลุมกัน
อ๋อถ้าแบบ
ลุมกันซื้อแล้วก็ปาใส่เพื่อนพี่
ถ้างานโรงเรียนอะเคยผ่านมาบ้างแต่ว่าถ้าแบบจริงๆอะไม่เคย
เรามาแข่งยิงปืนกันนะครับ
ไม่เคยยิงปืน
ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป ผมบอกว่าผมเคยเวิร์กช็อปมาตอนนั้นจะได้เล่นบทยิงปืนเอ้ามีอยู่แล้วเดี๋ยวเราติดตามได้ใน True ไอ ดี มีเหมือนกัน
นะ
ไหนดูซิ
เฮ้ย
ไหนโชว์ดิเอามาโชว์มาโชว์มาโชว์หน่อย
ไม่มีหลุดเป้าเลย
เชี่ย ต่อไปจะไม่ให้เสียชื่อใครรับบทเป็นหน่วยซิลมาก่อน
รับบทหน่วยซิลรับบทหน่วยซิลเหรอ
เออ
อ่าหน่วยซิลหน่วยซิล
หน่วยซิลหน่วยซิลหน่วยซิล
ถ้าถือปืนไม่หน่วยซิลเลยอ่ะ
แขนตรงตรงบิดศอกเข้า ไหนหน่วยซิล
นี่ฮะ เออ
เฮ้ย โหตรงกลางนี่ทะลุเลย
เออ
ย้ำๆเลยวันเนี้ยเฮ้ย ผมเห็น
เฮ้ย
เฮ้ยผมเห็น
รถหลุดแต่ขอโทษนะครับของพี่อัพไม่มีตรงนี้นะ
ขอโทษนะครับของเราไม่มีตรงนี้นะครับ
อ่ะดูนี่
มีตรงนี้มีตรงนี้เราได้ผู้ชนะละ
โอ้ย เกิน
เราได้ผู้ชนะละ โอเคครับตอนนี้นะฮะกลับมาแล้วนะครับผมชิงอาบน้ำก่อนเลยนะครับตอนนี้เราจะมาเล่นเกมกันต้องขอบคุณพี่น้องๆแฟนคลับนะครับที่ซื้อมาให้นะครับผมก็
จริงเหรอ
ใช่เป็นเกมที่อยากเล่นมากเคยไปเล่นกับแฟนพี่จัด
ชื่ออะไรครับ
เบลเขมิสลา
อ่า
ซึ่งนั่นก็คือ
คำต้องห้าม
คำต้องห้าม
เทพลีลา
ของเทพลีลานะครับผมแต่ว่าเล่นสองคนกลัวมันจะยากไป
มันยากนะ ยากไป
เพราะฉะนั้นเราขอเบิกตัวผู้ช่วยครับผมมาผมลาสี่คนอันนี้ใส่หัวนะครับ
เชื่อไหมผมว่าอันเนี้ยต้องสนุกแน่ๆเลย
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
เอา ตอนนี้ไม่ใช่หัว โอ้ยมันดีเหมือนกันนะแบบว่าสามารถทำออกมาให้แบบว่านี่ได้เลยไม่ไม่ยังไม่เริ่ม
เฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ
จับเวลาอะ
โอเคพร้อมไหม
โอเค
โอเคพร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม ตายแล้วเหรอ บ้าจริงปะเนี่ย
แกมาดูดิ
โอ้โห
ไปกับใคร
ไปกับเฟิร์ส
ระแวงไปหมดเลยอะ
วันนี้ไปถ่ายที่ Walking Street ใช่ไหม
อ่าใช่
เออแล้วเขาก็เล่นมายากลแล้วมายากลมันก็มันเป็นยังไง เสียวหวาดเสียว
มัน
ฆ่าตัวตายเหรอ อ่ะเสียงว่าเป็นไงอีกมันเป็นมันเป็นไงอีกมันเป็นไงอีก
บอก ตื่นเต้น
คิดว่าคิดว่ามัน
แล้วรู้สึกยังไงแล้วรู้สึกยังไง
ค่อนข้างโอเค
แค่นั้นเหรอ
อืมแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้แผนทำอะไรวะ
ก็เดี๋ยว ไป
กุ๊กกุ๊กกักกัก
แกล้งตายเดี๋ยว
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มื้อเที่ยงกินอะไรผมขอเสนอได้ปะเป็นร้านอาหารอิตาเลียน
แล้วกินแค่สองคนหรือว่ามีคนอื่น
หมดเลย
แล้วพี่สันติอ่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย ด้วยเหรอ ด้วยเหรอ ว่าแล้วกูว่าแล้ว ตอนแรกกูว่าแล้ว
คนรู้ไหมว่าของตัวเองคำว่าอะไร
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เกือบละ
เกือบนะ
เกือบเกือบ
โอเค โอ้เป็นคำที่ง่ายมาก เป็นคำที่หลุดหลุดออกมา
ไม่พูดเลยนะเมื่อกี้รอบแรกอ่ะสรุปคะแนน
รอบแรกสรุปคะแนน
จัสตินได้
พี่จัสตินได้หนึ่งพี่เฟิร์สได้สองเพราะว่าชนะแล้วก็ได้คิวด้วย
จัสตินได้หนึ่ง
คำพูดเหมือนโดนรังแก
ทำไมอ่ะผมว่าเราต้องถามปุ๊บแล้วก็ตอบเลยถ้าเกิดว่าคิด
ตอบปั๊บ
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่าครับปุ๊บ
เอ้ยเอาเอาตายแล้วเอาตายแล้วเอาตายแล้ว
ถามปุ๊บแล้วก็ตอบเลย
ครับปุ๊บ
เอาตายแล้วเอาตายแล้ว
ก็จะไปเล่นคนอื่นเขา ไม่ดูตัวเองเลย
ห้ามตอบช้าโอเคไหมฟังแล้วตอบเลยฟัง
โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเค
ถามปุ๊บ
ปั๊บ
ถามปั๊บ
ถามใคร
ถามพี่จัดถามใครก็ได้แต่ต้องตอบเลย
ถามใคร แล้วทำไมทำไม
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
พรุ่งนี้เราไปไหนกันบ้าง
เราไปอ่าวไทย
พรุ่งนี้ไปอ่าวไทยเหรอไปเล่นโกคาร์ท
ทำไมต้องเล่นโกคาร์ท
แล้วก็ไปทะเล
พี่ตอบไม่ตรงคำถามนะ
แล้วตอนแรกอ่ะจะชวนไปตกหมึกแต่ว่าปูไม่อยากไป
เพราะอะไร
เพราะ
เอาตาย
ก็กำลังคิดว่าใช่เพราะปะวะ
แล้วพูดออกมา
ที่ถ่ายรายการไปคือชื่อเพลงอะไรนะ
ต้องเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว
อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
ฆ่าตัวเอง
อ่ะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเดาพี่เฟิร์สเดา
เยี่ยม
ถามปุ๊บ
ตอบ ยังไม่ทันจะยังไม่ทันจะตอบ
กูโดนถามก่อนไงโดนอันแรกอ่ะถามปุ๊บ
พี่เฟิร์สมีสามคะแนนแล้วนะ
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้สีมาเป็นไง
มัน
เออ
ต้องแปลว่าแบบแบบ
ร้อนร้อน
สนานอะไรอย่างงี้ป่ะ
ร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ค่อยแล้วพี่ร้อนไหม
ภาพที่เห็นเป็นยังไงภาพที่เห็นเป็นยังไง
ดี มันดี
ขอโทษนะมันง่ายสุดแล้วอะคิดว่านะก็ง่ายสุด
ก็ดีนะ ออกเป็นคนแรกตลอด
แล้วเมื่อกี้เดินมาคิดว่าไง
ร้อนไงแต่ก็สนุกดี
ตะกี้เขาไป walking street แล้วเขาก็บ่นว่าเขาอยากกินเคบับ จริงๆตอนขาออกมาอีกทางหนึ่งอ่ะเห็นเห็นมีร้าน
แต่ว่าแต่ว่า
โดนละเรียบร้อย เอ๊ะในนี้ที่นี่มีไอ้ที่โกนหนวดเอามาใช่ไหมแล้วแล้วแล้ว
ถ้าผมให้ต้องทำไง
Thank you Thank you เอามาไหม
เครื่องหนึ่งเครื่อง
เอามาหนึ่งเครื่องเอามาเนาะ
ให้พี่อ่ะมันเป็นบุญคุณปะ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่โอ้ thank God
พี่จันรู้ พี่จันรู้
thank God
หรือมันไม่ใช่วะ
โอเค
ไม่ไม่ เอาเดา
ขอบคุณนะ
เกือบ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 
อะไร
แค่คำว่าคุณ
คุณ
ถือว่าผิดนะถือว่าผิด
ของพี่อ่ะ
เอาวะ
ไม่ใช่
ผิด มี
เนี่ยแล้วเมื่อกี้ไม่พูดคำว่ามีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ต่อไปเกมสุดท้าย
ตอนนี้ภูมิมีศูนย์คะแนนครับ
กำลังตามไปกำลังตามไป
พี่เฟิร์สมีสามคะแนนพี่จัดมี
สามคะแนน
อัพมีสองคะแนน ตาสุดท้ายคนแพ้มีบทลงโทษไหม
ไม่แต่รายการของเทพลีลาเขาไม่ได้มีบทลงโทษนะแค่แบบเป็นความภูมิใจ
อันนี้ค่อยสบายใจหน่อย
แต่ว่าเราจะมีบทลงโทษ
แต่สำหรับเราเราจะมีบทลงโทษ
ไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้
เริ่มหรือยัง
จะชอบกินอาหารไทยวะ
ไข่เจียวชอบมาก
เอางี้อาหารไทยทั้งหมดชอบกินสุด
ไข่เจียวไง
เลยเหรอ
น้ำพริก
ผมคิดว่าพี่ชอบกินพริก
กินกับอะไรก็อร่อย
ถูก
ไข่เจียว
ถูกไหม
ถูกต้อง
ภูมิพูดเยอะระวังนะ
ชอบกินชอบกินอาหารอะไร
อยากให้อยู่นาน
ชอบกินชอบชอบหลายอย่างบางทีก็จะไปชอบส้มตำไก่ย่างบางทีก็ไก่ทอด
อะไรนะอะไรไก่ทอด
ใช่
พูดเยอะระวังนะ อยากให้อยู่นานๆ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ให้ภูมิอยู่นานๆหน่อย
ตลอดแล้ว
สงสารอ่ะ
พูดเยอะพูดมีประโยชน์ครับคำเยอะนะหรอวะ
โอเคเราได้ผู้แพ้แล้วเนาะจริงๆแล้ว
พี่บอยชอบกินอาหารอะไร
ชอบกินอาหารไทย
ถ้าไม่ใช่อาหารไทยอาหารอะไร
อาหารใต้
สมมติสามอย่างให้เลือกสองอย่างนะสตอกุ้งกะปิคั่วกลิ้งแล้วก็มีใบเหลียงผัดไข่ไม่เอาเลย
เรียงเรียงลำดับตามนั้นเลยหนึ่งสองสาม
น้องอะ
สามหนึ่งสอง เคยกินปะ
ก็
อะไรวะ อันนี้กลัวอันนี้กลัวไปเองสตอปกติผัดใส่กะปิปะ
ใส่
ถ้าไม่ใช่กะปิมันมันมันมีอีกอันหนึ่งปะ
ไม่จริงๆกะปิมันทำมาจากเคย
อ๋อเคยทำจาก
มันมีมันมีน้ำพริกตราสองพี่น้องเคยกินไหม
อืมตายแล้ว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 
โอ๊ย
คือคือกูสองคนพยายามมากเลยอะคือแค่ทำเองอะ
คิวตัวเอง กูคิวตัวเองสามรอบอะเหลือสองคน
พรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรให้เลือกบ้าง
ก็ที่ทะเลปกติอ่ะ
มีอะไรบ้างครับ
บานาน่าโบ๊ท ไปโกคาร์ทเนี่ย
ทายทาย
ขอนิดนึงได้ไหม
ทายก่อนทายก่อน
กำลังเข้าได้เข้าเก็บเลยเมื่อกี้
กำลังกำลังล้อมมาแล้ว
กำลังล้อม
ทายก่อนอะ
ผมไม่รู้จริงๆว่ะ
เดาอะเดาเดาต้องเดา
อย่ารับอย่ารับ
กิน
ไม่ใช่
หรือ
พี่อัพอะพี่อัพอะ
ก็ไม่พูดนะไม่ไม่ใกล้นะพี่ก็ไม่ใกล้เลย
มี
ไม่ใช่
ผมพูดไปแล้วนะเมื่อกี้
น้อง
สรุปคะแนน
โดนสาปให้ผิดหวัง
พี่เฟิร์สมีสี่พี่อัพมีสามพี่จัดมีสี่พี่จัดกับพี่เฟิร์สเท่ากัน
ต้องมีรอบตัดสินหรืออะไรไหม
ไม่ต้องคนแพ้อย่างเดียวเลย
เราหาคนแพ้อย่างเดียว
อ่า
สงสารน้องอะน้องแทบไม่ได้พูดเลยอะ
สรุปคะแนนครับภูมิ
สี่คะแนนเต็ม
ศูนย์
ศูนย์ ถ้าใครๆอยากเล่นเกมแบบภูมินะครับก็ต้องจับเทคนิคไปเล่นกันนะครับ
อ่าเทคนิคเป็นยังไงเดี๋ยวขออธิบายให้ผู้ชมฟังหน่อย
อย่าไปคิดอะไรมาก
พูดไปเรื่อย
ใช่เขาถามอะไรมาก็ตอบ
คือต่อให้เขาไม่ถาม
ก็จะพูดไปเรื่อย
โอเคแล้ววันนี้เราได้ผู้แพ้นะครับคือน้องภู
ๆเย้
มิ ทำโทษให้ไปคลุกฝุ่นข้างหน้าคลุกทราย
ๆโอ้โห
โดดน้ำโดดน้
อ่ะเดี๋ยวขอเก็บไว้ไปทำโทษพรุ่งนี้
ทำโทษวันนี้เลย
จริงโอเคครับก็เดี๋ยวไปติดตามดูพรุ่งนี้ว่าน้องภูมิของเราจะโดนทำโทษอะไรถ้าอยากรู้ว่าจะทำโทษอะไรพรุ่งนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และกด
กระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมก็โอเคแยกย้ายไปนอนเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
แต่วันนี้ผมเก่งมากนะไม่เคยเล่นนะตั้งแต่เล่นครั้งแรกได้สี่คะแนนนะ
อ่ะพูดไปแล้วนะคำว่าโม้
ไม่มี
<laughs>
หลังจากชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
กด
กระดิ่งแจ้งเตือน
ติ้งติ้งติ้งไว้ด้วยนะครับผม
นี่เขายังไม่เห็นเราไปทำอะไรเลยนะ
ให้กดไว้ก่อนให้กดไว้ก่อน
นี่เราให้กดอีกแล้วเหรอ นี่กดรอบสองนี่แปลว่ากด subscribe แล้วก็กด unsubscribe แล้วนะ
แล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง
อ่ะแล้วก็อีกรอบหนึ่งอ๋อโอเคโอเคโอเคซึ่งตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะครับผม
ละหลังปิดคลิป ไปเรื่อย
เราอยู่ระหว่างทางไปนะครับก็ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับออกมาหกโมงเย็นนะครับทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผมว่าวันธรรมดานะกรุงเทพช่วงเย็นนะครับ
รถแบบสุดนี่คือคิดไปถึงวันศุกร์เพราะว่าวันศุกร์คือวันรอบ
พี่เมีย
ใช่
อ่า